ถูกไล่อยู่ตรงไหนพยายามอย่าวิ่งไปที่ที่เขา F เอาไว้อืมแค่นั้นแหละ
มา โรงเรียนว่ะเอ้ยโรงพยาบาล
แต่ต้องบอกนะว่าบางทีอะเกมนี้มันบั๊กตรงที่กด F แล้วไม่เห็นเพราะงั้นต้องระวังด้วย
อืม อืม
รัวไปเลย รัวเท่าที่ทำได้
ถ้าบางทีรัวก็ไม่ขึ้นเคยลองแล้วแม่งเป็นบั๊กอยู่
เหรอ
แต่แค่ถ้าเกิดรู้ว่าเขากำลังพูดว่าวิ่งอยู่ตรงไหนก็ฟังไว้แล้วก็อย่าไปแถวนั้น
โอ้ เยอะจังวะ
เพราะว่าถ้าเกิดที่มันชนกันปุ๊บก็จะเจอแบบนั้นแหละ และเกมนี้มันก็กวนตีนนะแม่งฟันทะลุคน
อืม
โดนคู่ด้วย
โดนคู่เออพยายามไปยืนคู่กันด้วยนั่นแหละที่บอก
มันต้องให้ priority ผีแล้วครับเจอ
อืม
จริงๆมันไม่ควรมันต้องตัวใดตัวหนึ่ง
อ้าวเฮียกูขยับไม่ได้แล้วทีนี้
อยู่ข้างบน
กด อี เอสซีแบบที่ไอ้เจิดบอก
กูเห็นแล้ว
อี เอส ซี แล้วก็สองทีใช่ไหมพอได้แล้ว
อะไรคือ เอส สองทีวะ
อี เอส ซี กด
โยนลงไปในรู
ข้างล่างตรงห้องห้องความสะอาดมีป่ะ
มีนี่ด้วย
มีท่อมีแท่นใช่ไหมเดี๋ยวกูโยนลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมีผมเจอกล่องไม่ใช่ท่าน
กูถามว่ามีแท่นตรงห้องห้องเก็บของป่ะ
ยังยังยังไม่ได้ลงไป
อ่าน้องฟิล์มก็นิ่งไปมั้งนะเดี๋ยวกูลงไปก่อน
ยังยังเฟรมไอไอเฟรมขยับแล้วเมื่อกี้เห็น
กู โอเคกูได้ที่กูได้กูได้เอาข้างล่างไม่มีใครมาเปิดเลยดีกว่า
น้องฟิล์มบอกว่าไอเจอปิงหกร้อยต้นเกมเหมือนมึงอ่ะ
แท่นไม่มีนะ อ๋อ มีสิทธิ์หลุดนั่นเองอย่างงี้ แท่นตรงนี้
ปิงหกร้อยเลย
ก็หายแล้วไงหายแล้ว
อ๋อ
คืออย่างที่บอกมันหกร้อยตอนต้นเจอเข็มข้างบนชั้นสอง
อืม
เฮ้ยใครโดนอะไรอ่ะ
ยัง
ข้างล่างมีสีกล่องทองสามแท่นเลย
ไอเบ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 
ไอเบลเลยไอเบล
ไม่ตามไม่ตามไอเบ
อ่ะน้องน้องเฟรมหลุดหรือเปล่า
น่าจะ
อ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว
ดู Discord
ในเกมหลุดหรือยัง
ไม่รู้ หายไปแล้วนะผมบอกไม่เห็นแล้ว
ตีใครอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้เงียบไปแล้ว
ไม่ฟังประตูเพราะงั้นกูจะเปิดให้หมด
อืม
เฮ้ย
รับโทรศัพท์รับแล้ว
อุ้ยเหี้ย
นี่ไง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  เดินไปกลางฉาก
อยู่ข้างล่าง
หน้ากูเลย
ล่างแล้ว
เปียบเปียบใครวะไอ้เจน
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
แม่งเรียกไปดูใครวะ
เฟรมน้องเฟรม เฟรมเฟรม
โอเคเฟรมนะเฟรม อ่ะลืมไปน้องเฟรมหลุดเมื่อกี้
อืม เบนซ์มึงเอาทูบไปยังเอาไปแล้วใช่ไหมโอเค
วิ่งมาวิ่งเอาไปอยู่แต่ไม่รู้ว่าวิ่งผ่านประตูหรือเปล่านะเมื่อกี้
โอเคกูจะได้ตะปู
ข้างบนสองข้างอะกูวางกับไอ้สายสิญจน์ไปแล้ว
อ้าวน้องเฟรมโดนไล่แล้วหรือว่ายืนอยู่เฉยวะ
นั่นดิ
ไม่เมื่อกี้เห็นขยับอยู่แต่อยู่เฉยๆไปพักนึงเลย
อืม
แต่ไม่น่าละมั้งตอนนี้แปดสิบแปดแล้วนี่
กูเจอแท่นกลางตรงบันไดกูจะเอาแท่นกลางบันไดก่อนนะ
โอ้โหแท่นแม่งระยำมากผมบอกเลย
แท่นอยู่ติดกันตอนนี้แท่นริมไม่มีข้างหนึ่งแท่นสามแท่นจะอยู่ตรงแถวๆกลางหมดโอ้ยได้ตะปูอีก
ตายแล้ว
อ้าวไปแล้วหนึ่งอ่าเดี๋ยวรอเขาเกิดเอง
อืม
รอก่อน
ได้ตะปูละ
กดเออตื่นเองอย่าลืมกด E นะมันไม่ใช่ฟื้นให้อัตโนมัตินะบอกไว้ก่อน
อืม
ประมาณสามสิบวิสามารถกด E ขึ้นมาเองได้
เหมือนจะมาวะ ไม่มาจริงด้วย
อยู่ที่
มาได้เป็นนะ ทางหน้าวะเนี่ยนะทางหน้า หน้า สวย
ไป
กำลังวิ่ง ตามกูตามกูตามกูเบนซ์มึงสวดไป
กูว่ากูไปชุบดีกว่า
วิญญาณเอาไปยัง
ไว
โอเคตามกูอยู่กำลังขึ้นบันไดชั้นสอง นี่นะ
ว้าวว้าวว้าว รับให้ไม่ได้แม่งมาพร้อมกับ
เฮ้ยลงไปแล้วกลับไปแล้วมันกลับลงไปข้างล่างแล้ว
ชุบน้องเฟรมอยู่
โอเค พยายามเปิดของชั้นบนเอาไว้
เปิดอยู่
ชั้นบนมีน้ำวิ่งอยู่ อ่าเจอขวดยากลางฉาก
น้องเฟรมบอกว่าเป็นที่ปิง
ฮุกไปแล้วฮุกไปแล้วฮุกไปแล้ว
แต่แปดสิบแปดนะ
เจอกูเจอกู
เออตามไปมาอยู่
อืมตามกูอยู่ มาแล้วนะ กูวิ่งยาว น้องเฟรมระวังมานี่นะน้องเฟรมนะ
อยู่ข้างล่าง
เออน้องเฟรมไอ้ <coughs> ไอ้ตัวเนี้ยพยายามถือไอ้นี่ไว้ถือน้ำน้ำมนต์เอาไว้ได้ผลกับมันมากที่สุด
มีทูบอยู่ตอนนี้ ไอ้หนองต้นท็อก อ่าน่าจะมีครูดาว ตอนนี้ก็ไปอันนี้ผมไม่น่าจะเข้าไปนี่ได้ละ
พยายามใช้น้ำมนต์อ่ะไอ้ตัวนี้ใช้น้ำมนต์กับมันได้ผลดี
มาเหยียบยาตรงนี้นะ
เออมียาอยู่ชั้นสองกลางเนี่ยมีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะไปสวดตรงกลาง เฮ้ยตรงกลางมันอยู่นี่หว่างั้นเดี๋ยวกูไปสวดข้างล่าง
ขาวอยู่เอาแต่ไม่เตะประตูมั่วซั่วโดนด้วย
กล่องทอง
อยู่นี่
อ้าวกล่องทองอยู่ไหนหมดวะ
ใครใครทำใครทำอะไรแตก
อยู่กูอยู่กู
น้องเฟรมสวดไปเฮ้ยกล่องทองกูกูเมื่อกี้เหมือนผ่านมาแถวนี้แล้วเจอนี่หว่า
อยู่นี่นะโอ้โดนฮุกจ้ะแต่ไม่เป็นไร นิดหน่อย
อ้าวกล่องทองหายหมดเลย
ฮะ
กล่องทองไม่เห็นแล้ววะ ไม่รู้กูสวดแล้ว
ต้องเปิดกล่องแดงไว้ เดี๋ยวไปเสือก
ไม่พังนะไม่พังไม่รู้ไปไหนแล้ว
อืม
ตาวิเศษเห็นมะ
ข้อดีของนิพาคือพอผีนั่นไง
อ๋อผี
อ๋อ
พอผีจะเข้ามาใกล้มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวไงมันจะเตือนก่อนแป๊บหนึ่ง
แต่ถ้ามันวิ่งช้าไอ้วิ่งได้น้อยก็ต้องมีเตือนแหละถูกแล้ว
อืม ตาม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 
ไอ้เฟรมน่า
นี่แน่ ตามตามตามอยู่ข้างล่างระวังนะน้องเฟรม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 พี่พูดตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่ได้อยู่ในห้อง
ไม่แต่เมื่อกี้มันน้องเฟรมได้ยินเสียงเพลงน้องเฟรมยังไม่วิ่งเลยจะเจ็บตัวฟรี
ตามพี่ไอเฟรมอยู่
ไม่รู้ไม่
ไม่รู้อ่ะ ถ้าสื่อสารไม่ได้ก็ต้องน้องเฟรมต้องกด F นะถ้าถูกไล่อ่ะจะได้รู้นะครับ
แน่นอนอ่ะ
นั่นไงเลื่อนแล้ว <laughs> เลื่อนมา
วิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวกูจะไปสวดตรงกลาง
สองด้านทางขึ้นน่ะมีสายสิญจน์
เป็น
วินวอล์ก
ช่วยอยู่
ล็อกตามล็อกเฟรมไปแล้ว
น้องเฟรมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูจะวิ่งไปสวดต่อ
มันเจอหน้ากูแล้วมันไม่เอา
อืมไม่นอนดิมันต้องเอาคนเจ็บก่อนอยู่แล้ว
ถ้าเจอกูลูกกู
ชอบผู้หญิงอ่ะอยากเลียแหละ
ตีไป
โอ๊ยสวดพลาดเลยเฮีย
เลียให้ล้มเลย เออแม่งน่าจะมีผีเลียให้ล้มเลย
วิ่งผ่านไปเลยวิ่งผ่านไปเลย เสียงแถวๆนี้นะไม่เห็นนะ
ข้างล่างใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นตัวเลยแต่จะที่กดคือพื้นที่ที่มันแถวอยู่นั้นน่ะ
เออ
บนก็ล่าง
เสียงแม่งเหมือนอยู่ใกล้
ใช่หาตัวไม่เจอไง น่าจะข้างล่างบอกว่าไม่ค่อยชัดเลย โอ้สายสิ
นี่ตรงนี้
เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบนกลาง
อืมอืมอืมกูกำลังปัดสายเซนให้หมดเนี่ย
มีแจ้งเตือนแล้ววะเริ่มมีแจ้งเตือนแล้ววะ
ระวังนะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสี่
โอ้ยเหี้ยสายสิญจน์ล้วนๆเลยเว้ย ไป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 
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละบนกลาง
เปลี่ยนใจเปล่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะตามเฟรมไปต่อนะ
โอเค จะมาบนกลางนะ
วิ่งไว้เฟรมวิ่งไว้
เก้าสิบแล้วบนกลาง
ไปที่สวดสวดใครสวดระวัง
โอเคกูแล้วเดี๋ยวแล้วเจอเจอแล้ว เฮ้ยวิ่งวิ่งไปกลางฉากกูมองเห็นมึงกูมองเห็นมึง มาดิ
ฮุกพลาด
มองเห็น กูพลาดอยู่แล้ว
อ่าไป ไอ้เบนซ์สวดอยู่ระวังนะ
ข้างล่างสวดไปข้างล่างสวดไป สวย
หัวปะล่ะ
พร้อมบวกได้เลยนะตอนนี้สองแท่นเนี่ย นี่นี่ เดี๋ยวกูอยู่ตรงกู
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบวก
ไม่หนี ไม่ถ้าหนีไปสวดได้ก็ได้เพราะว่าจะได้มีจังหวะบวก มีเข็มไอ้เบนซ์ไอ้เอ็มกลับมาก็ได้
กลับไปนะ
อ่ะ
ใช้ฮุกไปแล้วใช้ฮุกไปแล้วลากไปแล้ว
เข็ม
ไหนวะโอเค กำลังสวดอยู่ไอ้กำลังแซงเข็มอยู่ มากูพร้อมบวกแล้ว
เอาน้องเฟรมวิ่งไปโดนมันทั้งนั้นน่ะ
อ้าว
เอา
ไปวิ่งมาไปวิ่งมากูจะต่อยมัน
รอไว้
กูดักต่อยมัน
มันเฝ้าเครื่องนั้นแน่นอนใช่ไหม
เออเดี๋ยวต่อยเลยมารุมต่อยเลย
รอไอ้เบนซ์ก่อนเนี่ยอยู่ไหนอะ
เออกูรออยู่กูรออยู่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เฮ้ยวินวอล์กแล้ววินวอล์กแล้วน่าจะเห็นแล้วกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
เห็นตัวป่ะ
เห็นตัวมัน
เฮ้ยผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
มาแล้วมาแล้ว กูเห็นกูเห็น กูเห็นสองที่ ไอ้ต่อยต่อย
เฮ
อืม้
ย
มีตันมีตัน อ้าวฮุกพลาดฮุกพลาดนี่เลย อืมโอล่าโอล่าเหรอหืม หืม หาของก่อนนะหาของก่อนนะโดนไปเยอะแล้วล่ะเจ็บจัดเจ็บเยอะละเนี่ย กำลังเปิดของอยู่ ชั้นกลางนะกูอยู่กลางบนเหมือนเดิมนะได้หมัดแล้ว
กูอยู่นี่นะ
มาเอาประคำนะกดอยู่นี่ประคำบนกลาง
กูถืออยู่อันนึง
เอาซื้องั้นโอเคงั้นมาเดี๋ยวกูต่อยด้วย
ใครพร้อมยังไงกูจะได้เข้า
พร้อมพร้อมพร้อม
เอางั้นกูเข้ามีทนทานหนึ่งอัน
อ่าผมผมเจอไม้ผมเจอไม้แล้วกันนะ
โดน
ลองลองลอง
รอก่อน
โอเคกำลังเข้าไป
ไปอยู่ไปอยู่วิ่งไปอยู่วิ่งไปนั้นอยู่
อืม กูกำลังวิ่งหนีอยู่นะเพราะกูโดนทีเดียวตาย
อ้าวมึง เอาดิ
ของหมดนะของหมด
ของหมดเหมือนกันกำลังเปิด
เออกูโดนแต่กูมีทัดมีทนทานเดี๋ยวกูถอยก่อน
อืม
ลองลองลอง เปิดอีกแท่นไว้ตรงไหนอ่ะอาจจะอาจจะแอบไปสวด
ไม่ไม่ยังไม่ได้เปิดไว้เลย
ไม่ได้เปิด
ชิบหายแล้ว
มันก็ต้องบวกอยู่แล้วต้องแลกอะ
อืม
แต่แต่ให้กูเข้าก่อนเพราะกูเลือดน้อยอยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งกูนะกูยังไม่พร้อมนะกูยังไม่พร้อมนะ
อย่าเพิ่ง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 
ไม่ได้แล้วกูกูโดนฮุกตายแล้ว
อ๋อเหี้ย
มันมีฮิวหรือเปล่า
ไม่รู้ โอ้ยไม่ได้ของ
แม่งเฝ้าเลยสัตว์
ก็ต้องบวกอย่างเดียวไงที่บอกระวังนะมันล่องหน
ขอเลือดก่อน แต่ถ้าเกิดมาหากูคือไกลอ่ะ อยู่ตรงที่ส่วนที่เก็บยาห้องเก็บยา
เฮ้ยเอฟเอ็นฮิวก่อนเลยมึงต้องฮิวก่อนเลย
อยู่เลยอยู่ไปเลย
เดี๋ยวไม่พอ
ถ้าพร้อมแล้วก็ กูมีทนทานได้ทีหนึ่ง
เปิดประตูครับ
ต้องอยู่ใกล้กันไว้นะงั้นนะ
มันอยู่ไหนเนี่ยเบน เบน
เบนมาสดอยู่ตรงกลางกลางล่างกลางล่างกูพลาดไปแล้ว
โอเคโอเคกูเห็นแล้ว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 
ต่อยก่อน รอรอรอวาเรียมันต้องวาเรียอย่าวิ่งรัวไอ้นี่มันมีสเต็ปของมันอยู่
พร้อม
เอาเฉย
อือ
อีกต่อยเลย
เอาเลยมันหนีมันหนีแล้วมันเริ่มหนีแล้ว
เอ็มทุบ เอ็มทุบ เอ
อืม
เฮ้ย
อ ก็แค่นี้แหละ
กูได้ต่อยฟรีสองครั้งอะเพราะว่า
แม่งนานเหมือนกันเนี่ยบาเรียนับไปต้องวิหนึ่งชิบหายเกือบแล้วกู
<coughs> กูมอง
คือเจอไอ้ตัวเบย์มันต้องวิ่งเว้ยมันจะวิ่งเข้ามาใกล้เห็นใกล้แล้วค่อยกดชิปวิ่ง
อืมถ้ามันกระทืบพลาดในมึงโอ้โหตุบตุบตุบเลยละมึง
แล้วที่เหลือค่อยเดินเอา ใช่
ต้อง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 วิ่งแบบหลอกมันนะให้มันกระทืบพลาด วิ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้วชิปหนีชิปหนี
เอ้ยนี่ห้าสิบสี่นะเว้ยโอ้โห
กูบอกไงกูบอกแล้วเหี้ยเก้าเก้าเลยนะมึง
สองแท่นก็พอบอกแล้วมันจะเป็นต้องสาม
ฟาดเลยสัส
โอ้ยนี่ขนาดดูดเลือดมาด้วยนะ
โอ้โหแม่โดนโดนไปหลายดอก
<laughs> ก็มันต่อยง่ายไงตัวใหญ่ต่อยโดนง่าย